นิยายเรื่อง วิวาห์อลเวง บทที่ สี่สิบเจ็ด พัฒนาเอาความโกรธมากลบความเขินอายของตัวเองเอาไว้ เขาเอ็ดอึ้งใส่หล่อน แก้วดาราก็ไม่ได้เอ่ยอะไรออกมาเลย นอกจากนิ่งเฉยทำตาปริบๆมองดูเขาไม่เถียงสักคำ ทั้งที่ปกติเป็นคนพูดมากนักหนา ลองว่าใครมาทำเสียงดุใส่หล่อนแบบนี้ มาเกลี้ยกล่อมทำตาวาววับใส่หล่อนเพียงนี้ ไม่มีวันหรอกที่หล่อนจะยอมให้ ไม่มีวันเด็ดขาด แต่นี่เพราะหล่อนวาบเข้าที่หัวใจตัวเอง เขามีใจด้วยอย่างนั้นหรือ ห่วงใยวิตกกังวล ความรู้สึกของเขาพวกนี้ทำให้หล่อนเต็มตื้นในหัวใจตัวเอง และการที่เขาเข้ามาในเมือง ไปตามหาหล่อนที่บ้านจนรู้ว่าหล่อนมาที่นี่ หล่อนแย้มยิ้มกับตัวเอง มีความรู้สึกเหมือนได้แก้วมณีล้ำค่า มาถือในอุ้งมือตัวเองอย่างไรอย่างนั้น นี่หากต่อให้เขาบีบคอหล่อนก็ยอมให้บีบ ให้เขาได้ทำตามใจตัวเองต้องการ แต่หล่อนก็ไม่ได้มีเจตนาจะทำให้เขาต้องมาตกใจตรงนี้สักนิด เขาเกลี้ยวๆออกไป อารมณ์ที่พุ่งปรี๊ดขึ้นมาแบบนี้ไม่ได้เกิดกับเขามานานแล้ว หลายปีที่มีความมั่นใจตัวเองว่าเป็นได้แค่สายน้ำเย็น เอาไว้ชโลมหล่อเลี้ยงคนใกล้ตัวเอง แต่ยามนี้ไม่ใช่อีกแล้ว เขากลับระอุรุ่มร้อนอย่างที่ไม่เคยเป็นมานานแล้ว พอมาเป็นหนนี้เขานึกตกใจอยู่เหมือนกันว่าเป็นเพราะเหตุใดกันแน่ ทำไม หรือเพราะเขา ก็อายนั่นแหละที่ตามมา อายแม่สาวคนที่เขากำลังเอามือจับบ่าหล่อนไว้ แล้วเขย่าก่อนจะเกลี้ยกล่อมใส่ น่าแปลกอยู่เหมือนกันตรงที่หล่อนไม่ได้ตอบโต้อะไรเลย หล่อนนิ่งเฉยไม่เถียง ไม่ได้จอยๆดังที่เคยคุ้นหูมาก่อนหน้านี้ เขาพูดอยู่คนเดียว จบหรือยังคะ เขานิ่งสงบลงบ้างแล้ว หล่อนก็เอ่ยถามคำนี้ออกมา โดยน้ำเสียงอันอ่อนโยน เขาเม้มปากเข้าหากัน ปล่อยมือจากบ่าของหล่อน เมินหน้าหนีไปทางอื่น ตกลงเธอไม่เป็นอะไรเลย เป็นค่ะเป็น หล่อนรีบบอก หล่อนมาหาหมอจริงๆ หล่อนว่าตัวเองป่วย มารดาก็เห็นด้วยตรงนั้น หล่อนเครียด ก็ป่วยเหมือนกันละน่า หมอยังยอมรับกับหล่อนว่าหล่อนเครียดไม่น้อยเหมือนกัน และทางการแพทย์ก็ยอมรับกันแล้วว่าความเครียดเป็นอาการป่วยอย่างหนึ่ง เธอคงสนุกสินะที่ทำให้ผมหัวปั่น ใครว่าแก้วสนุกล่ะคะ แก้วรู้ซะที่ไหนว่าคุณจะมาหัวปั่นกับแก้ว ใครจะรู้ว่ามีใจห่วงใยถึงกัน ผม ผม ถึงคราวที่เขาอึกอัก และก็ได้แสดงอะไรต่อมีอะไรออกไปเยอะแล้วนั่นเอง คำปฏิเสธจึงเหมือนอ้อมแอมอยู่ในคอนี่เอง กล้าจะสบตากับหล่อนอีกที่ไหนกันเล่า เพราะรู้ว่าหากสบตากับหล่อน ดวงตาที่ปิดความรู้สึกแท้จริงเอาไว้ไม่มิด ต้องเผยโฉมออกมาอีกแน่นอน เขารู้สึกว่าไม่อยากอยู่ตรงนี้อีกต่อไปเลย ไม่น่าจะมา ไม่น่าจะระส่ำหวั่นไหว นี่เขาเป็นอะไรลงไป ชายหนุ่มพลันถามตัวเอง คุณเทวีเล่า เขายังมีคุณเทวีอยู่กับตัวเองไม่ใช่หรือไร ไม่เป็นไรก็ดีแล้วผมจะกลับ แล้วหล่อนหรือจะยอมให้เขาเดินจากไปต่อหน้าต่อตาตัวเองนี้ได้ ในเมื่อเข้ามาแล้ว มาตามเสียงสั่งของหัวใจเขาเองด้วย หล่อนไม่ได้บีบบังคับให้เข้ามา ดังนั้นหล่อนจึงเหนี่ยวแขนเขาเอาไว้ อย่าเพิ่งกลับสิคะยังไม่ได้พูดกันเลย ผมพูดไปมากพอแล้ว แต่แก้วว่าอยากให้คุณพูดมากกว่านี้ เด็กบ้าเอ้ย เขาร้องเอ็ดอึงอยู่ในใจ นี่เขาได้พูดแสดงความรู้สึกของตัวเองออกไปมากเกินไป จนเขาอายหล่อนจะแย่อยู่แล้ว หล่อนยังมีหน้ามาบอกว่าอยากให้เขาพูดมากกว่านี้อีกหรือ ค่ำมากแล้วเธอก็ควรจะกลับบ้าน ค่ะกลับแน่ แล้วบ้านแก้วก็อยู่ที่เดิมไม่ได้ย้ายไปไหน อีกสักพักค่อยกลับก็ยังได้ เราไปหาอะไรทานกันก่อนดีไหมคะ เขาลังเล นะคะ ไหนๆก็เสียเวลาแล้ว กลับบ้านช้าไปสักนิดก็คงไม่เป็นไรมั้ง ในที่สุดเขาก็ยอมตามหล่อนที่ได้ร้องขอ ขับรถตามกันมาโดยที่เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำลงไปนี้เพราะเหตุใดกันแน่ เขาเริ่มเปิดใจตัวเองอีกหนอย่างนั้นหรือ ดวงใจที่เคยบอกว่าปิดตายนับจากวันที่เดินก้าวเข้าไปในชีวิตของคุณเทวีแล้วนั่นเอง นี่เขาได้ทรยศต่อเธอหรือเปล่า และเขาทำผิดหรือถูก เขาควรจะมาเปิดแนวรุกใหม่ใส่แก้วดาราหรือ เขาจะแน่ใจได้ยังไงกันว่าหากสิ้นคุณเทวีแล้ว เขายังจะมีแก่ใจหาคนใหม่มาแทนที่เธอ ที่เคยตั้งมั่นเอาไว้เล่าไปไหนหมดแล้ว เพราะเคยบอกว่าจะไม่มีใครอีกหากไม่มีเธอ แล้วนี่เขาเป็นอะไรไป เขาได้เปลี่ยนไปมากทีเดียว หล่อนพยายามไม่ใส่ใจกับสีหน้าและท่าทีของเขา ได้ร้านแล้วนั่งลงตรงข้ามกัน หล่อนเลือกอาหารให้เขา ผมติว่าเธอป่วย เขาเอ่ยก่อน น้ำเสียงเหมือนตำหนิหล่อนไกลๆ ทำให้กังวล ห่วงด้วยหรือเปล่าคะ เขานิ่งไป มันเหมือนกันไหมคะสองอย่างนี้ เธอไม่ได้เป็นอะไรก็ดีแล้ว แก้วเครียดนะคะ หล่อนสารภาพออกมา ยอมรับว่าเครียดมาก อยากรู้ไหมคะ ว่าแก้วเครียดกับอะไร เขาหรือจะกล้าถาม เพราะไม่ค่อยจะดีนักนั่นเอง ดูเหมือนมีอะไรบางอย่างที่หากว่าไม่ดีแล้ว อาจจะเข้าตัวเองได้ ชายหนุ่มพลันบอกตัวเองแบบนั้น เพราะแก้วไม่น่าจะพลาดถลำไปเลย เธอพูดอะไร หล่อนมองหน้าเขาตรงๆ ความผิดอย่างเดียวที่แก้วยอมรับคือ แก้วไม่น่าเปิดใจตัวเองออกรับคุณ ตรงไปตรงมาเปิดเผย เขานิ่งอึ้ง ชัดเจนนัก เขาไม่รู้จะวางท่าทีหรือสีหน้าอย่างไร ไม่รู้แม้แต่ว่าตัวเองควรจะพูดอะไรออกไปด้วยซ้ำ นอกจากมองหน้าหล่อนอยู่เฉย แก้วเคยมีคนรักเคยมีแฟน แต่เมื่อแก้วพบว่าเราไปกันไม่ได้ เพราะเรามีความแตกต่างกันเยอะแยะ ถึงแก้วจะรักมาก แต่แก้วก็ตัดใจได้ แก้วไม่อยากเจ็บปวดกับวันข้างหน้า แก้วก็ถอยห่างมาซะ แต่กับคุณ หล่อนส่ายหน้า ทำท่าตำหนิตัวเองเต็มที่ทีเดียว แก้วเจอคุณแล้วมีเรื่องท้าทายใจตัวเอง ตอนแรกแก้วคิดว่า แก้วก็อยากจะทำอะไรสักอย่างแก้เหงา แก้ที่ตัวเองเพิ่งอกหักมาใหม่ๆ หล่อนเปิดเผยอย่างนี้ตลอดหรือเปล่าหนอ พัฒนาถามตัวเอง แก้วเพียงแต่นึกสนุกอยากรู้จักคุณ อยากรู้ว่าผู้ชายแบบไหนกันหนอ ที่หลงรักผู้หญิงอายุมากกว่าตัวเอง แบบทุ่มเทสุดชีวิตสุดหัวใจ เขาไม่มีอะไรจะพูด เพราะที่หล่อนพูดออกมานั้น เขาเป้าทั้งหมด เขารักคุณเทวีแบบนั้นจริงๆ ทุ่มเททั้งชีวิตและทั้งหัวใจ ความรักที่น้อยคนจะเข้าใจแม้แต่แม่ของเขาเอง เขาก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเธอจะทำความเข้าใจได้แล้วหรือยัง ตอนนี้ดูเหมือนเธอจะยอมรับได้ เพราะคุณเทวีกำลังจะจากลาชั่วนิรันดร์ต่างหาก ผู้หญิงคนนั้นโชคดีที่ได้คุณไป ไม่ คุณจะปฏิเสธความดีงามของตัวเองหรือคะ ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองดีงาม ไม่เคยยก แก้วรู้ว่าคุณไม่ได้ยก แต่แก้วพูดจากความจริงไงล่ะคะ คิดมา อย่ามาคิดว่าผมเป็นคนดีเลย นั่นพอหรือคะที่จะทำให้แก้วเลิกสนใจคุณ คือคำถามที่ถามมาทันที แม้เขาจะพยายามปิดกั้นตัวเองเอาไว้แล้วก็ตามที แต่หล่อนยังตามมาแงะมางัด เขาถอนใจเบาๆกับตัวเอง รับรู้ว่าความยุ่งยากกำลังจะมาถึงตัว และที่สำคัญ เขาอ่อนแอเกินกว่าจะรับไหว ความมั่นคงที่ตัวเองเคยมีนั้น หายไปทางไหนหมดแล้วกันเล่า มันได้หายไป เขาจะทำยังไงดี แก้วบอกแล้ว ว่าตัวเองพลาดที่เดินเข้ามา แล้วพอรู้จักคุณมากขึ้น แก้วก็ห้ามใจตัวเองไม่ได้ แก้วคิดมาก แก้วเลยต้องไปหาหมอให้หายเครียด เธอเอาเรื่องอะไรไปคุยกับหมอ ไม่ได้ออกชื่อคุณแล้วกัน หล่อนตอบได้ทันที ราวกับรู้ว่าเขากังวลใจ และหล่อนก็หมั่นไส้เขาอีกด้วย จึงเอ่ยว่า อย่าคิดเลยว่าหมอเขาจะรู้จักคุณ และจะทำให้คุณเสียหาย นี่แม่คุณ พูดกันดีๆได้ไหม อย่าแขวะกัน ได้ค่ะได้ แต่อย่าเกลี้ยกล่อมใส่แก้วนักสิคะ หล่อนวิงวอนร้องขอ เรื่องนี้เราน่าจะ จบหรือคะ ควรจะเป็นอย่างนั้น คืนนั้น เขาเอ่ยเท้าความโดยที่ไม่ยอมมองหน้าหล่อนเลย ไม่พยายามคิดคำนึงถึงริมฝีปากที่ตัวเองเคยประทับจูบมาแล้ว รสชาติสัมผัสนั้นยังคงค้างคาอยู่ในมโนนึก อย่างยากจะสลัดออกไปได้อีกด้วย เราควรจะลืมมัน แก้วไม่ลืม แก้วดาราสวนตอบทันควัน แก้วประทับใจนี่ แต่มัน อย่ามาห้ามแก้วเลย หล่อนเถียงดื้อดึง และเอ่ยต่อหน้าตาเฉยเป็นอันมาก คุณจูบแล้วก็แล้วกันไปสิ แก้วไม่ติดใจหรือไปทวงถามอะไรจากคุณนี่ ไม่ตามไปรังควานชีวิตรักของคุณกับเธอด้วยเอ้า แต่อย่ามาห้ามไม่ให้แก้วมีความทรงจำอะไรตรงนั้น เพราะมันเป็นสิทธิส่วนตัวของแก้ว ผมอยากจะซัดเธอนัก หล่อนยิ้มทะเล้นใส่เขาก่อนจะตอบหน้าตาเฉยว่า อย่าซัดเลยค่ะ เปลี่ยนเป็นจูบอีกสักครั้งน่าจะดีกว่า นานทำให้เขาตาเขียวปัดไปเท่านั้นเอง นี่หล่อนช่างร้ายเหลือร้ายจริงๆ จะกล้าหรือเปล่าเท่านั้นล่ะค่ะ เหมือนหล่อนท้าทายเขาเสียอีก ดวงหน้าแจ่มใสรอยยิ้มพราว เขาต้องหักห้ามอารมณ์ตัวเองอย่างสุดความสามารถ ตอนแรกแก้วคิดว่าจะต้องใช้ยาคลายเครียดของหมอแล้วสิคะ แต่มารับรู้ว่าตรงนี้คุณยังห่วงใย ใส่ใจกับแก้ว ก็คงไม่ต้องใช้ยาแล้ว ดีไหมคะ ทิพเกสรเข้ามาดูแลมารดาเพราะพัฒนายังไม่กลับมา หล่อนว่าเขาคงไม่เสร็จธุระ แต่มารดาชิงบอกว่า แม่รู้ว่าเขาไปไหน คะ หล่อนทวนถามงงๆ แม่คิดว่าเขาไปไหนคะ ไปหาเพื่อนของเก๋นะสิ คำตอบนั้นสงบนัก แต่ทิพเกสรถึงกับสะดุ้ง แม่ว่าไงนะคะ เขาไปหาเพื่อนของเก๋ ทำไมแม่คิดแบบนั้นคะ เพราะแม่รู้ว่าเขาไม่มีที่ไปที่อื่น เขาควรจะอยู่กับแม่ แต่น้ำเสียงนั้นไม่ได้มีร่องรอยตำหนิ หรือไม่พอใจ ดูเหมือนเธอจะวางเฉยได้นั่นเอง แต่ตอนนี้เขาอยู่ไม่ได้ ทำไมคะ เขาแคร์แก้วดารา เพราะอะไรล่ะคะ เพราะคืนก่อนโน้น แม่เห็นเขาจูบแก้วดารา ตายจริง ทิพเกสรอุทานออกมา เรื่องนี้จะทำให้แม่ไม่สบายใจหรือเปล่า แม่กำลังป่วย สิ่งนั้นอาจจะทำให้กำลังใจแม่เสียไปก็ได้ หล่อนคิดตำหนิเขา แต่เพื่อนหล่อนเล่า หล่อนพูดไม่ออก แต่คุณเทวีกลับเข้มแข็งพอเพียงทีเดียวสำหรับเรื่องนี้ แม่เข้าใจพวกเขานะ แล้วแม่ก็ดีใจด้วย แม่พูดจริงหรือคะ หล่อนถามด้วยน้ำเสียงระมัดระวัง แม่เข้าใจเรื่องนี้แน่หรือคะ แม่ยอมรับได้อย่างไรกัน ทั้งที่แม่รักเขาและแคร์เขา เพราะแม่รักเขานะสิ คำตอบอ่อนโยนเป็นอันมาก แม่ถึงดีใจที่เขายังไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง เอาไว้แค่แม่ แม่ยอมรับได้หรือคะ แม่รักเขานะเก๋ แม่รู้ว่าเก๋อาจจะไม่พอใจนักที่ได้ยินคำพูดนี้ แต่แม่รักเขา แม่อยากให้เขามีความสุข ไม่อยากให้เขาทุกข์เมื่อแม่จากไป แต่เขาคงจะ เขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน เมื่อลูกสาวพยายามอธิบาย เธอก็ขัดจังหวะเอาไว้ แม่รู้จักเขา แม่ว่าเขาแคร์แก้วดารา อาจจะเพราะแก้วดาราก็มาต่อแยเขาก่อน แต่ก็นั่นล่ะ หากเขาไม่มีใจด้วย เขาจะไม่ใส่ใจตอบ ก็ดี แม่จะได้สบายใจ ว่าพอแม่ไปแล้ว เขามีใครสักคนมาแทน แล้วเขาจะจริงจังได้แค่ไหนกันคะแม่ หากเป็นแค่ตัวแทน คุณเทวีหัวเราะ เก๋ จำไว้อย่างหนึ่งนะลูก คนเราตายไปแล้วก็เหมือนไปลับ ไม่กลับมาอีก ให้เขาโหยหาอะไรอาวรณ์แค่ไหน ก็จะเป็นไประยะหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะลืม จะเหมือนว่าเขาเริ่มต้นใหม่ได้ แต่อย่าไปตำหนิเขาเลย แม่ดีใจมากกว่านะ แม่ขอย้ำว่าแม่ดีใจจริงๆ ไม่ได้เสียใจอะไรเลย ทิพเกสรพาตัวเองออกมาหาชาวี หล่อนเล่าให้เขาฟังทั้งหมด คุณคิดอะไรล่ะ บอกไม่ถูกนะคะ เพราะมันพูดลำบาก นั่นก็แม่นั่นก็เพื่อน แต่คนกลางสิคะ เขาจะเอายังไง ที่จริงอีกไม่นานแม่ก็จะไปแล้ว ทำไมเขาไม่อยู่กับแม่ให้จบก่อน อย่าไปตำหนิเขาได้ไหม เพื่อนคุณก็ร้ายนะ เขาว่าตรงๆไม่มีเกรงใจ แก้วดาราเป็นคนแหย่เข้ามาก่อน หญิงสาวถอนใจเล็กน้อย แล้วนี่จะลงเอยยังไงคะ พอแม่ตาย คุณพัดก็จะมีแก้วดาราแทนหรือคะ คุณไม่พอใจเหรอ ไม่รู้นะคะ ฉันพยายามจะอธิบายตัวเอง แต่มันก็ค่อนข้างยาก เขาโอบหล่อนมากอดไว้ บอกกับหล่อนว่า อย่าคิดมากเลย เรื่องนี้ผมว่ามันมีหนทางจะเป็นไปของมัน ให้มันเป็นไป ให้มันอยู่ในที่ในทางที่ควรจะเป็น แล้วเราเป็นคนดูอยู่ข้างนอกห่างๆ จะดีกว่าเป็นไหนๆ เชื่อผมเถอะนะคุณเก๋ แล้วระหว่างนี้ทำไมเราต้องคิดมาก ทำไมเราไม่เข้าห้องแล้วไปหาความสุขกัน หล่อนมองค้อนใส่เขา คุณนี่ แต่หล่อนก็ยอมให้เขาโอบพาเข้าไปในห้องแต่โดยดีเหมือนกัน เมื่อไหร่จะเบื่อกันสักที อ้าวได้ยังไง ยังไม่ทันเข้าพิธีแต่งงาน จะให้ผมเบื่อคุณแล้วหรือ เฮ้อ พูดอย่างนี้ เดี๋ยวก็หนีไปหาคนใหม่ซะจริงๆหรอก บัวรินเหรอคะ หล่อนแกล้งถามไปอย่างนั้นเอง ไปสิไปเลย อย่าพูดถึงบัวริน เขาทำดุจได้รับฟังเรื่องแสลง เราอย่าคุยถึงบัวรินเลย เดี๋ยวเขาสำลักแย่ ทำเป็นทำตัวดี คนอื่นได้ไหม อยากตายก็เอาเลยนะ ทิพเกสรทำเสียงเหนื่อยๆ แต่สีหน้านั้นกลั้นหัวเราะเอาไว้ เขาเลยบอกว่า ถ้างั้นเอาเฉพาะเรื่องของเราดีกว่า มารักกันดีกว่าคนดีคนดี